สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ช่องต้าวเบิร์ด ทุกผู้ทุกคน ได้ยินเสียงแมคโครเลยพี่น้อง เฮ้ย เอาแล้วไงเอาแล้วไง บรรยากาศ ภายในโดมครับ สายๆจังหน่อยแล้วประมาณแปดโมงกว่าๆรถอาจารย์กันใช้ตัวนี่ โอ้ยป่าหมดกับท่านกลับ อาจารย์ข่อยมาแล้วตัวเนี่ย ว่ามันได้ไปแปดเก้าคลิปแล้วบ่เนี่ย อาจารย์ข่อย นี่ แมคโครเขาเตรียมตัวแล้วครับเตรียมพร้อมแล้ว ก็ที่เฮ็ดหัวตัว โอ้นี่แหลมพี่น้อง โอ้ยบัง บังไฟอีกแล้ว นี่เตบังไฟพ่อใหญ่แหลม แนวเรามักเนาะพี่น้อง นะ พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทพี่น้อง บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท วันที่สามที่จะถึงนี่ครับ ป้าดพี่น้องเพลงยี่สิบกว่าเพลงไหม เป็นทรงเพลงมาขนคิงจนลุกปะ ไม่ยังหรอกเพลงมันหลาย <laughs> เป็นคนคิงลุก เพลงหลายคักหลายแน่เพลงอ่ะ เนี่ยพี่น้อง กำลังจะเริ่มทำงานแล้วมื้อนี้
ไอ้ตัวเจ็บไปเด้อ เอาว่างกูไปเลยว่างกูรับแทนมา ไปบอก ย่างไก่เลย ไอ้ตัวอะไรมันขาดยางอ่ะย่างไปยากอยู่
โอ้ยควันกรุบ รถกันเลย ไหน อืมคือเจอหนักแท้
ตัวมันไม่เป็นอะไร ว่าแกันยาวด้วยล่ะ
อืม
ใจ
พาเบิ่งวิธีการทำงานของเพิ่นพี่น้อง สุดบ่ครับมื้อนี้
ล้อบ่ครับ
สิสุดบ่กำแพงมื้อนี้คิดว่า
ล้อบ่หรือใส่แผ่น
ใส่แผ่นนี่แหล้ว
ใส่แผ่นม้วนสุดดอกครับ
แม่นบ่
นั่ง
แต่ว่าต่อสิแล้วอยู่เนาะ
ครับ อันคนนี้ก็ต้องอัดเรียก
<laughs>
เออ
อืม
มาแล้วป่ะ
อืม อา โอ้ เดี๋ยวท่าเบิ่งการเอาไปของเพิ่นพี่น้อง เบิ่งวิธีย่อขึ้นรถแล้วแล้วก็เบิ่งการเอาไปของเพิ่นบัดนี้
เอาไปร้ายเนี่ย
เพิ่นสิเกาะไปจั่งใดนี่
กลุ่มกลุ่มหน้า แค่หาสองนี่ก็ แค่ในหาสอง
ได้อ่ะ
เดี๋ยวนึง เอาสามเอ้ยประมาณ
เอาแบบนึงบ่
สิบแผ่นได้หาสองหกสิบห้าสอง
เนี่ย
ว่างไปเลย
อุ้ย โอ้เอาไปจังซี่เลยตัวเนี่ย ปาดวะ เจ๋วใช่ปะ แม่นควันรถพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นจูดธงมาเลย ไปเฮาสินำไปเบิ่งครับ ไปเขาต้องไปให้สุด เราต้องไปให้สุด ให้น้องนำไปเบิ่ง ตามด่างรถไปโค้มือนี่ ด่างรถไปโค้มือนี่ แจ๋ว อุ้ย อ่า ไปแล้ว ร้อย เอาพี่น้อง อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วครับ บัตรราคาร้อยยี่สิบเก้าบาทพี่น้อง บัตรราคาร้อยยี่สิบเก้าบาท วันที่สามที่จะฮอดนี่ครับ อีกเมื่อกี้มือมือนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว วันนี้ที่สามสิบบ่
อัน นี่อยู่นี่มีหม่องเสียบปลั๊กไฟบ่เนาะครับ
มีครับมาเสียบอยู่ขวดนี่เลยครับลากมาเสียบขวดนี่เลย
ข้างหลังเลยบ่ครับเขาข้างหลังบ่
ข้างหลังก็ได้ครับเข้าเข้าข้างหน้านี่ก็ได้
เอานี่บ่ครับ
ครับผมเอาเข่าป้องไม่แหละครับมันจะใกล้ เอาพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วครับ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋ว บัตรราคาร้อยยี่สิบเก้าบาท เดี๋ยวต้าเบิร์ก็จะมารายงานให้เบิ่งเรื่อยๆ แกะเพียงแล้วก็สิย่างออกมาลอยไทย แกะเพียงแล้วก็ได้ ถ้าแม่นบ่ทันถ้าแม่นบ่ทันแล้วก็ ก็สิเป็นช่องก็สิเป็นช่องอื่นเพิ่นมาถ่ายก่อน แต่ว่าส่วนมาก แกะเพียง อันนี้ครับผม โอ้นอนบ่ได้ดอกเขาสิว่าบ่ทันยายไรเขาสิว่า ออกมาถ่ายซะก่อน เอาพี่น้อง เบิ่งแย่งกันไป ไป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 
เขาบอกว่า บอกเต้าแน่เข้ามา
ครับผม
ถ่ายคลิปน่ะ ให้ถึงคนให้ถึงพื้นที่หน่อย อย่ายืนถ่ายไกลๆเข้ามา
โอ้ย
เอฟ ซี บอกมา
มันไปบ่ฮอดนะครับมันมันกับคนละคนเนาะ
ฮะ บอกปู่ตั้งว่า
ต้าวเบิดกับยายเล่มันกับคนละคนกัน
เขา เขาอยากเห็นแบบว่าไกลๆเข้ามา
มันกับคนละสไตล์เนาะคือบ้านล่ะ
เออ
ต้าวเบิดบัดยางบ่ฮอดแน่
อันนี้อันนี้แนะนำแนะนำเพื่อนแนะนำมา
ครับ ขอบคุณหลายๆครับ
<laughs> เบิ่งแน่เรายางบ่ฮอดดอกพี่น้องพูด
แล้วบ่ บ่ค่อยได้ถ่าย
เออ
มันมันก็เศร้าดึง
เอาบวมอีกแล้วบ่นั่น
บวม
ขาบวมอีกแล้ว
บวมนี่ล่ะมีแต่โรคแต่ภัย
ไปหาหมอไปหาหมอ
คันว่าแน่คนก็สิว่ามีแต่โรคแต่ภัยว่าสิว่าเออ
เออ ไปหาหมอ
ไปมาแล้วเมื่อวานนี่เขาแนะนำมาอยู่
บอก
เออให้กินหน่อยๆสิแตกหน่อยๆเขาว่า
กินหน่อยพุ่นบ่อิ่มบัด
เออ
หาแดกดากมัน เอ้ารถติดลมแล้ว
เอาพี่น้องคลิปนี้เราจะไปส่ำนี้ซะก่อน ไปแก้เพียงต่อบัดนี้ พอกันคลิปหน้าครับขอบคุณสวัสดีครับ